นี่ก็เป็นข้าวเบา อันนี้ข้าวลีบ
มีพัดลมปั่น
มีลมเป่ามีลมมานี่ โอ้อันนี้รีบเลย อันนี้รีบเลย อันนี้ข้าวครึ่งกลางข้าวเม็ดเล็กข้าวไม่สมบูรณ์ อันนี้ข้าวคัดแล้ว เอาละ ได้3อย่าง
มันก็จะลงอยู่ในนี้
ข้าวหมดแล้วนะเราจะ
มอเตอร์3แรงครึ่ง
มอเตอร์3แรงครึ่ง
3 เป็นข้าวเล็กด้วยเวลาเอาข้าว
พี่เนี่ยบดเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะ ละเอียด
ครับ
เหลืองหมู
มีตะแกรงแถมไปไหม
มีตะแกรงหยาบ จะเป็นข้าวคัดนะครับรุ่นนี้มีตะแกรงคัดข้าวด้วยนะครับ นี่เป็นข้าวท่อน เป็นข้าวรวมนะครับ นี่เป็นข้าวปลายนะครับ คัดข้าวได้3อย่างนะครับข้าวคัด ข้าวรวมข้าวปลาย นี่เป็นลำหยาบที่ออกมาจากเครื่องนะครับไม่มีแกลบแล้วบดเป็นลำหมดเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้นะครับ นี่เป็นลำเยอะเอียดที่บดแล้วรุ่นนี้มีหัวบดในตัวนะครับ บดแล้วก็เลี้ยงหมูได้เลย ได้ทั้งหมด5อย่างนะครับ
You feel it, can you feel it? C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 an